สำนักหมอผีอาจารย์เดช เป็นที่เลื่องลือกันมาก ในแวดวงของผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขาย ว่ากันว่า แกเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมกล้าแกร่งมาก แกสามารถปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ที่ให้คุณในด้านต่างๆได้อย่างมากมาย โดยเฉพาะในด้านค้าขาย เมื่อเกต ซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าส่งได้ฟัง เธอจึงคิดชวนเพื่อนสนิทของเธอ เดินทางไปหาอาจารย์เดชในวันพรุ่งนี้ อันที่จริงแล้ว เกตอยากจะไปในทันทีเสียด้วยซ้ำ แต่ติดตรงที่ว่ามันมืดค่ำแล้ว สาเหตุที่เกตใจร้อนนั้นก็เนื่องจากว่า หลายเดือนที่ผ่านมานี้ เธอค้าขายไม่ดี ทุนหายกำไรไม่ได้ ถึงแม้จะปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้ผล หนี้สินพอกพูนขึ้นทุกวัน จนแทบจะพยุงร้านไม่อยู่ หลังจากเธอได้ยินเรื่องเล่าของอาจารย์เดช จากแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างๆร้านของเธอ ก็ทำให้เกต รู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งณสำนักหมอผีอาจารย์เดชในวันต่อมา เมื่อหญิง ซึ่งก็คือเพื่อนสนิทของเกต ขับรถมาถึงที่หมาย หญิงจึงถามเกตด้วยความเป็นห่วง
เกด แกแน่ใจนะ
อันที่จริงแล้ว ที่เกตชวนเธอมาหาหมอผีอาจารย์เดช ก็เพื่อจะขอของขลังมาบูชาในวันนี้ หญิงก็ไม่อยากจะมาเลย เพราะเธอกลัวเรื่องแบบนี้มาก เธอไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นที่สุด และยิ่งมาเห็นสำนักหมอผีของอาจารย์เดช หญิงก็รู้สึกกลัวมากขึ้นไปอีก เพราะสถานที่แห่งนี้ มันดูอึมครึมมืดมนแบบแปลกๆ ทั้งๆที่เป็นเวลากลางวันแท้ๆ หรืออาจเป็นเพราะมีต้นไม้ใหญ่หลายต้น ขึ้นบดบังแสงอาทิตย์ก็สุดรู้
ฉันก็แค่อยากจะลองดูนะหญิง มันคงจะไม่เสียหายอะไรไปมากกว่านี้แล้ว แกก็รู้ว่าร้านฉันต้องโดนยึดแน่ๆ ถ้ายังระบายขายของออกไปไม่ได้ภายในสองสามเดือนเนี้ย ทั้งหนี้ธนาคาร ทั้งหนี้นอกระบบอีก ฉันหมุนไม่ทันแล้ว แกก็รู้ว่าฉันรักร้านนี้มาก ฉันสร้างมันขึ้นมาเองกับมือเลยนะ แต่ฉันเป็นห่วงแกจริงๆนะ ฉันไม่อยากให้แกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย ไม่เอาน่าหญิง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แกดูนั่นสิ คนอื่นเขาก็มาต่อคิวหาอาจารย์กันตั้งหลายคน ไป พวกเราลงไปต่อคิวกันเถอะ ฉันขอร้องแกละหญิง ลงไปเป็นเพื่อนฉันหน่อย
หญิงนั่งนิ่งเงียบไปสักครู่หนึ่ง และในอึดใจต่อมา เธอก็พยักหน้าตกลง ทั้งสองจึงเดินลงไปต่อคิวเพื่อเข้าพบอาจารย์เดช และคนทั้งคู่ก็ยืนรออยู่สักพัก จนกระทั่งมาถึงคิวของพวกเธอ เกตและหญิงเดินเข้าไปภายในสำนักหมอผี และก็มองเห็นว่า อาจารย์เดชนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าแท่นบูชา เกตและหญิงจึงนั่งลง ต่อมาเกตก็ยกขันห้าไหว้อาจารย์เดช และเธอก็บอกความต้องการของเธอที่มาหาอาจารย์ในวันนี้ เมื่ออาจารย์เดชฟังจบ แกก็หันไปหยิบตุ๊กตาผ้าบนแท่นบูชา ยื่นให้กับเกต พร้อมกับพูดว่า เอา นี่ของดี เอ็งมารับเอาไปสิ
เออ มันคืออะไรเจ้าคะท่านอาจารย์
เกตถามขึ้นด้วยความสงสัย เมื่อมองเห็นตุ๊กตาผ้าหน้าตาแปลกประหลาด และถูกพันด้วยสายสิญจน์ที่อยู่ในมือของอาจารย์เดช มันคือหุ่นพยนต์นะ
ท่านอาจารย์เจ้าคะ เกดขอเป็นต่อเงินต่อทอง เหมือนแม่ค้าร้านข้างๆได้ไหมคะ เกดอยากขายดีแบบป้าแกค่ะ
บ้า หนังนี่ หุ่นพยนต์ตัวนี้ให้ผลดีกว่ามากโข ของที่ใช้ทำมันขึ้นมาก็ไม่ใช่ของดาดดื่นทั่วไป ตัวข้าเองก็ลงอาคมกำกับปลุกเสกไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ข้ายอมให้เองเอาไปดูแลต่อ ก็เพราะเห็นว่าเองมีวาสนา ข้าขอรับรองว่าถ้าเองดูแลมันดีๆนะ เองจะค้าขายร่ำรวยกว่าแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวข้างๆร้านเองอีก แต่ถ้าเองไม่อยากได้ก็ช่างเถอะ พูดจบ อาจารย์เดชก็หันหลัง เพื่อนำหุ่นพยนต์ไปวางไว้บนแท่นบูชาที่เดิม
เดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เกดขอรับไปดูแลเองเจ้าค่ะ
หลังจากที่เกดได้ฟังคำอธิบาย ถึงสรรพคุณของตุ๊กตาผ้า ที่อาจารย์เดชเรียกว่าหุ่นพยนต์แล้ว เกดจึงรีบพูดและยื่นมือออกไปรับด้วยความรวดเร็ว เพราะเธอดีใจ อีกทั้งยังคิดกลัวว่า อาจารย์จะเปลี่ยนใจไม่ให้หุ่นพยนต์ตัวนี้แก่เธอ เมื่อเกดรับหุ่นพยนต์มาแล้ว เธอก็ได้พูดคุยกับอาจารย์ ถึงวิธีดูแลมันอยู่สักครู่ เสร็จแล้วเธอก็ไหว้ลาอาจารย์เดช และชวนหญิงกลับบ้านทันที เกดรู้สึกดีใจมาก และมีความหวังว่ากิจการของเธอ จะต้องมีผลกำไรดีขึ้นในทุกๆวัน เหมือนป้าร้านข้างๆเป็นแน่ หลังจากรับหุ่นพยนต์มาดูแล กิจการของเกดก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ มีลูกค้ามากมายเข้ามาซื้อของในร้านของเธอ จนเกดต้องจ้างพนักงานเพิ่มอีกสองคน เธอรู้สึกมีความสุขมาก ที่กิจการอันย่ำแย่จนเกือบจะเจ๊งของเธอ มีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาในเวลาอันรวดเร็ว แต่ความสุขเหล่านั้น กลับอยู่กับเกดได้ไม่ถึงปี ก็เกิดเรื่องราวชวนผวาขึ้นมาแทนที่ ในช่วงดึกของคืนหนึ่ง เกดตกใจตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงฝีเท้าคน เกดจึงลุกขึ้นมองดู และแสงจากโคมไฟที่เกดเปิดไว้ก่อนนอน ก็ทำให้เธอมองเห็น คนตัวใหญ่ เดินไปเดินมาอยู่ในห้องนอนของเธอได้อย่างชัดเจน เกดทั้งกลัวและตกใจมาก เธอจึงกรีดร้องเสียงดัง และเงานั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาของเธอ เสียงกรีดร้องของเกด ดังจนพ่อและแม่ของเธอตกใจ พวกท่านทั้งสอง จึงรีบวิ่งมาเคาะประตูห้องของลูกสาวเพียงคนเดียวด้วยความเป็นห่วง เมื่อเกดได้ยินเสียงของพ่อและแม่ เธอจึงรีบวิ่งไปเปิดประตูห้องนอน และเล่าเรื่องที่เธอเห็นให้ฟัง พ่อและแม่ของเธอคิดว่าเธออาจจะฝันร้าย แต่ยังคงไม่ไว้วางใจ เพราะอาจจะเป็นโจรก็ได้ ท่านทั้งสองจึงเดินเข้ามาช่วยกันดูในห้องนอนของเกด แต่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ บานหน้าต่างก็ปิดล็อกเรียบร้อยดี และไม่มีร่องรอยการงัดแงะ พวกท่านจึงนั่งคุยเป็นเพื่อนเกดให้หายตกใจอยู่สักพัก จนเกดสงบใจได้ พวกท่านทั้งสองถึงได้กลับห้องไปนอนต่อ และหลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา เกตก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคน และเห็นเงาคนตัวใหญ่ตอนกลางดึกแทบทุกคืน เหตุนี้ทำให้เธอนอนไม่ค่อยหลับ รู้สึกหวาดระแวง ว่าเกิดสิ่งใดขึ้นกับเธอกันแน่ เธอป่วย เธอฝัน หรือว่ามีคนมาเดินอยู่ในห้องของเธอจริงๆ เกตจึงตัดสินใจนำกล้องวงจรปิดมาติดไว้ในห้องนอนของเธอ ในตอนกลางดึก ช่วงที่ได้ยินเสียงคนเดิน เกตก็ได้ลุกขึ้นมามองดู และเธอก็เห็นเงาคนเดินแวบผ่านหน้าเธอหายไป เกตรีบเปิดภาพย้อนหลังในกล้องวงจรปิดดู แต่กล้องวงจรปิดนั้นก็ไม่สามารถจับภาพผิดปกติอะไรได้ มีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่ลุกยืนอยู่ข้างๆเตียงนอน หรือว่าจะเป็นผี เกตรำพึงรำพันขึ้นมาในใจ เมื่อคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ เธอจึงเดินออกจากห้อง เพื่อไปนำพระพุทธรูปมาตั้งไว้บนหัวนอนของเธอ เหตุการณ์ดำเนินผ่านไปเกือบหนึ่งเดือน เกตก็ยังคงได้ยินและได้เห็นในช่วงกลางดึกแทบทุกคืน เกตไปหาหมอ ก็ได้แต่ยาคลายเครียด เกตนำกล้องวงจรปิดมาติด ก็จับภาพอะไรไม่ได้ เกตนำพระมาตั้งไว้หัวนอนทุกคืน ก็ไม่ช่วยอะไร เกตไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว จึงนึกถึงอาจารย์เดชขึ้นมาเกตชวนหญิงไปพบอาจารย์เดชอีกครั้ง สิ่งที่เกตได้ยินและได้เห็นนั้น ก็คือหุ่นพยนต์ตัวนั้นนั่นเอง เกตรู้สึกกลัวจึงคิดจะคืนให้อาจารย์เดช แต่อาจารย์ปฏิเสธไม่รับกลับ แกบอกว่าของที่แกให้ไปแล้ว ไม่สามารถรับกลับมาได้ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกตยังดูแลมันอยู่ กิจการของเธอก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดี มีกำไรไม่ขาดสาย หลังจากกลับมาจากสำนักอาจารย์เดช เกตก็ย้ายข้าวของมานอนกับหญิง เพราะเธอกลัว เกตคิดว่าถ้าเปลี่ยนที่นอน เธอก็อาจจะไม่ได้ยินและได้เห็นในตอนกลางดึกอีก แต่แล้วสิ่งที่เกตคิดก็ไม่เป็นความจริง หุ่นพยนต์ตัวนั้น มันยังตามมาทำให้เธอได้ยินและได้เห็นเหมือนเดิม และคราวนี้หญิงก็ได้ยินและได้เห็นพร้อมๆกับเกตด้วย หญิงจึงเกลี้ยกล่อมให้เกตนำมันไปทิ้ง เพราะหากมันยังอยู่ เกตคงจะหวาดผวาไม่เป็นอันหลับอันนอนในทุกๆคืน เกตเริ่มลังเล แต่ก็ยังห่วงร้านที่เธอสร้างมากับมือ เมื่อเกตไม่ยอมเอาหุ่นพยนต์ตัวนั้นไปทิ้ง หญิงจึงโกรธมาก และบอกให้เกตกลับบ้านของตัวเอง เพราะว่าหญิงกลัวและขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก เกตก็รู้สึกโกรธหญิงเช่นกันที่ไม่เข้าใจเธอ เกตจึงขับรถกลับมานอนบ้านในคืนนั้น ในเช้าวันต่อมา หญิงได้โทรมาเล่าให้พ่อแม่ของเกตฟัง ท่านทั้งสองฟังจบก็ตกใจ รีบพากันไปหาเกตที่ห้องนอน และเกลี้ยกล่อมให้เกตนำหุ่นพยนต์ตัวนั้นไปทิ้ง แต่เกตไม่ยินยอม เธอกลัวร้านค้าของเธอจะขายไม่ดีอีก ยิ่งพูดยิ่งคุยยิ่งทะเลาะกันรุนแรงขึ้น เกตถึงขั้นเขวี้ยงปาข้าวของในห้องนอนจนแตกกระจายด้วยความโมโห พ่อและแม่เห็นท่าทางเกรี้ยวกราดของเกตก็ตกใจ เพราะปกติแล้ว ลูกสาวของท่านทั้งสอง เป็นหญิงสาวผู้ว่าง่ายและอ่อนโยน พ่อและแม่จึงยอมถอยออกมาจากห้องก่อน เพื่อให้เกตได้สงบสติอารมณ์ แต่เรื่องราวก็ไม่ง่ายดายเช่นนั้น เกตยังคงระงับอารมณ์ไม่อยู่ เธอโทรไปด่าเพื่อนสนิทที่เข้ามายุ่งกับชีวิตของเธอ และถึงแม้จะวางสายไปแล้ว เธอก็ยังด่าทอ สบถคำหยาบคายต่อไป ผ่านไปสองสามชั่วโมง เกตถึงได้หยุดเสียงลง เมื่อแม่และพ่อเข้าไปดู ก็เห็นว่าเกตนอนหลับไปแล้ว พ่อจึงรีบขับรถออกจากบ้าน ไปปรึกษาร่างทรงพ่อปู่ที่ท่านเคารพนับถือ ถึงเรื่องหุ่นพยนต์ตัวนั้น และให้แม่คอยดูแลเกตอยู่ใกล้ๆ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงพ่อก็กลับมา และปลุกเกตให้ไปหาร่างทรง พร้อมนำหุ่นพยนต์ตัวนั้นติดตัวไปด้วย ตอนแรกเกตก็อิดอิดออดออดไม่อยากไป แต่พ่อและแม่ก็เกลี้ยกล่อมและบังคับไปจนได้ เมื่อทั้งสามคนเดินทางมาถึงบ้านของร่างทรง ร่างทรงพ่อปู่ก็ขอดูหุ่นพยนต์ของเกต แล้วท่านก็บอกเกตว่า หุ่นพยนต์ตัวนี้ไม่ใช่ของดีอะไร พวกเอ็งทั้งหลาย จงมองดูสายสิญจน์ที่พันรอบตัวมันเอาไว้ สายสิญจน์เส้นนี้ แท้ที่จริงแล้ว มันเอาไว้มัดจองจำวิญญาณผีตายโหง พร้อมกับลงอาคมกำกับ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกไปได้ หากผู้ดูแลไม่มีอาคมกดข่มมันได้ มันก็จะสามารถสูบพลังชีวิต หรือบางทีก็สิงร่างคนเลี้ยง เพื่อเพิ่มพลังให้มันก็เป็นได้ นานวันเข้าคนที่เลี้ยงมัน ถ้าไม่กลายเป็นคนบ้า ก็กลายเป็นคนตาย เมื่อเกดได้ฟังสิ่งที่ร่างทรงพ่อปู่พูด เธอก็นึกกลัวจับใจ เธอคิดในใจด้วยความรวดเร็วว่า ถ้าต้องแลกความร่ำรวยกับความตายหรือเป็นบ้า เธอคงรับไม่ไหว เธอยังอยากเป็นคนปกติที่มีชีวิตยืนยาว เกดจึงรีบถามร่างทรงพ่อปู่ว่า เธอควรทำอย่างไรดี ร่างทรงก็ตอบเกดกลับว่า ให้เธอนำมันไปทิ้งน้ำ หลังจากที่ทำพิธีสวดถอนของออกจากตัวเธอแล้ว เพราะนอกจากเธอถูกวิญญาณที่อยู่ในหุ่นพยนต์ตัวนี้สูบพลังชีวิตแล้ว เธอก็ยังโดนปล่อยของใส่อีกด้วย เมื่อทั้งสามคนได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกกลัว จึงขอร้องให้ร่างทรงพ่อปู่ทำพิธีให้โดยเร็ว หลังจากที่ทำพิธีเสร็จ ร่างทรงก็บอกให้เกตถือศีลห้าอย่าให้ขาด และหมั่นทำบุญทำทาน เพื่อให้ผลบุญหนุนนำพบเจอแต่เรื่องดีๆ และอย่าได้ไปข้องแวะกับไสดำจำพวกนี้อีก มันอาจจะช่วยในช่วงแรกๆก็จริง แต่นานวันเข้า สิ่งที่เราต้องจ่ายเป็นค่าตอบแทนนั้นสูงเกินไป นับจากวันนั้น เกตก็ปฏิบัติตามที่ร่างทรงบอกโดยไม่ขาดตกบกพร่อง และชีวิตของเกตก็พบเจอแต่เรื่องดีๆก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องอาถรรพ์หุ่นพยนต์ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ